กะตัวเดียวได้ยังวะกะสวัสดีท่านนะอยู่ผม ADN นะตอนนี้ก็หิวนะจาก part ที่แล้วเมื่อกี้เองนะก็ part นี้ก็จะมาตกปลาไม่ได้ลงเหมืองทุกทีเลยนะก็ ไม่ได้เอาคลิปลงพร้อมกันเลยนะ เดี๋ยวลงพร้อมกันเลยนะ โอ้ย ก็ เมื่อไหร่จะได้วะเนี่ย รอนานมากเลยนะก็หิวมากเลย เมื่อกี้ก็ไปหาอาหารตรงนั้นเมื่อกี้เอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ มันมีแร่อยู่แถวๆข้างบนนี้ครับก็ อะไรวะ เมื่อกี้มีแร่แถวๆข้างบนเนี่ย แล้วเฮ้ยตรงนู้นก็มีอีกโอ้ย เมื่อกี้ผมก็ขุดไปแล้วไม่ใช่วะ หรือว่ามันรีวะ ถ้ารีก็ดีผมจะได้ทานฟรีเลย อย่างนี้ได้ทานฟรีครับ ได้ทานฟรีแน่ๆ ได้ทานฟรีเว้ย เตรียม pickaxe ขึ้นไปขุดครับ หาทางขึ้นให้ได้ก่อนตอนนี้ ขอให้มีเยอะนะ โอ้โห ชิ้นเดียว โอ้โห เมื่อไหร่จะได้วะ จอมเบ็ดมานานแล้วเนี่ย โอ้ยรอนะเหลือ2 ขีดแล้วอ่ะโอ้ย ทำไงดี ไม่ได้สักที ทำไมไม่ได้ เนี่ยไม่ได้ ตัดไปตอนที่ได้ก็แล้วกัน ตอนนี้เราต้องย้ายที่มันได้แล้วมันก็หลุด ไม่พลาดต้องบอกเลยไม่พลาดไกลขนาดนี้ไม่พลาดหรอกครับ ไมค์ครับทำได้ทุกอย่างครับไม่พลาดทำอย่างนี้ เชื่อผมไม่พลาดเนี่ย นี่ไปกินแล้วกินกัน ประทังชีวิตครับ ตกปลาอย่างนี้ได้เร็วมากเลย เนี่ยตกปลาใกล้ๆอย่างเงี้ยเร็ว
พี่ปีเตอร์คุยกับใคร
ก็พี่อัดคลิปไม่เห็นนะ รอแป๊บนึงนะ
ไข่มดแดงวันนี้พี่ปีเตอร์ขายแต่ไข่มดแดง
ว่าจะได้ปลาอีกแล้วกินก่อนเนี่ย ได้ปุ๊บกินปั๊บครับประทังชีวิตเอาไว้ก่อน ประทังชีวิตเอาไว้ก่อน
มันน่ากลัวยกเว้นตอนมันเกิดอะ
งั้นขอตัดไปตอนที่อะไรดีวะตอนที่ หลอดอาหารเต็มแล้วก็ตกปลาได้พอประมาณนะ
ได้ชุดเกราะ
เฮ้ย อะไรวะ
มันตกปลาบางทีก็ได้ชุดเกราะ
ตกปลาได้ชุดเกราะใช่พี่รู้ว่าอย่างนี้เราไม่ต้องไปหาช่างเถอะไม่ต้องหาไม่ต้องหา
บางทีก็ตกได้ชุดเกราะบางทีก็ตกได้ปลาบางทีก็ตกได้หมวกบางทีก็ได้
บางทีพี่ได้เราบางทีพี่ได้มะเขือเน่าอะบางทีได้เนื้อซอมบี้นะอุ้ยตอนนี้โชคดีมากเลย
บางทีได้ที่ขี่ม้า
บางโอ้แต่อันนี้มันโชคดีมากเลยนะ ได้ปลาก็กินอีก ไม่เคยพอ ต้องสะสมของให้เยอะ part นี้ part หน้ากะจะได้ลงเหมือง part นี้น่าจะลงเหมืองได้นะ ลงไม่ได้มีเหมืองอยู่ตรงนั้นเพิ่งสังเกตเห็น
พีเตอร์แต่ยังรู้ว่านั้นมันคืออะไรอ่ะมันคล้ายๆอะไรไม่รู้อ่ะก่อนที่หนึ่งเนี่ยอันเนี้ย
อะไร ที่
โอ้ไม่ใช่อะแต่ว่ามันเหมือนรูตูดปลากระเป๋าเลยอ่ะ
เคยเห็นปลาปลากระเป้า
เคย
ตูดปลามานะ เอ้ยน้องไม่น่าพูดพูดปุ๊บได้ปั๊บเดี๋ยวเราจะมากินกันนะฮะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยเมา เมา เมาเลยปลาปลากระเป้าทำให้เมาโอ้ยโอ้ยเมา
พูดปุ๊บได้ปั๊บ
เมาเมาน้องโอ้ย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 เมาเมาเมาโอ้ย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 
พูดปุ๊บได้ปั๊บ
โอ้ยเมื่อกี้เมาเลยโอ้ยโอ้ย
พูดปุ๊บได้ปั๊บ
พูดปุ๊บจะตายปั๊บแล้วเนี่ยโอ้ย ไม่น่ากินปลาปลากระเป้าเล่นเลย ไม่น่ากินโชว์เลยไม่ part นี้ก็โอ้ย ต้องการตุนอาหารให้ได้เยอะที่สุด part เนี่ย ตุนอาหาร part 1สร้างบ้าน part 2ปลูกผักหาอะไรปลูก part 3จะเอาเป็นตุนอาหาร part 4ลงเหมือง นอกนั้นค่อยว่ากัน
ทางห้าตะลุยโลกเต
เฮ้ย
ไปโหลดโลกใหญ่มา
อะไรนะ
โลกใหญ่ใหญ่เตไปโหลดมา ใหญ่มากเลยอ่ะมีถนนด้วยอ่ะ มีโรงพยาบาลด้วย
พี่ก็เคยโหลดนะ
ใหญ่ใหญ่
พี่เล่นเป็นพี่ปวดเยี่ยวเว้ย
แต่เต้โหลดที่มัน ยิงฆ่ากันด้วย
พี่โหลดแบบว่าพี่โหลดมาใช่ไหมแล้วพี่แต่งว่าพี่ปวดเยี่ยวแล้วพี่หาปั๊มน้ำมันหาไม่เจอทีเห็นปั๊มน้ำมันอยู่แล้วพี่ไม่น่าไปเที่ยว ในโรงแรมนะแล้วพอออกมาจากปั๊มน้ำมันอยู่ไหนวะ
พีเตอร์จะไปไหนเตไป
รำคาญว่ะทำไมไม่ได้สักที เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เตอร์
ไป ตุนอาหารไว้ part นี้ตุนอาหาร ตุนอาหารกินไปด้วย เลือดก็รีบเพิ่มสิเฮ้ย อย่างน้อยก็ดีเมื่อกี้ตบได้กางเกงอยู่ เมื่อไหร่จะได้วะ โอ้ยทำไมมันนานจังวะ โอ้ยโอ้ย ว้าวว้าวว้าว โอ้ยมันไม่เต็มสักทีอ่ะ เดี๋ยวก็จะเต็มอยู่ได้อยู่อีกก็อะไรวะ
เฮงเฮงเฮงหมดไว้
การที่จะตกปลาต้อง โอ้ ใจเย็นใจเย็นเนาะ ตบใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้นะ เร็ว เร็วสิเฮ้ย เร็วสิเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่ เฮ้ยอย่างน้อยก็ดีนะเว้ยได้กระดูกมาอยู่อ่ะ ตบได้กระดูกอู้ เซ็ง เซ็งเป็ด อ่ะให้โตโตทุกๆต้น เสริมให้มันโตได้เร็วๆ ตบอีก เฮ้ยเดี๋ยวต้องเล่นนอกรอบแน่เลยอ่ะหานอกรอบนะ นอกรอบนะหานอกรอบ ได้แล้ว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  มันไม่วิ่งอ่ะ เราต้อง ใช้วิชาตัวเบา ยืนบนเบ็ด ไม่เคยได้นะ
ไม่ต้องมาลาเตะแล้ว
เพราะ
เขาบอกว่าถ้าน้องดู การ์ตูนเสร็จแล้วอย่าให้ พี่
โอ้ยตบไกลๆอย่างนี้ก็ได้นะเพราะมันเป็นไม้คาร์ดนะเว้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
วิ่งหนี
ได้ยังวะ เร็วดิ ทำไมมันถึงช้าจังเลย โอ้ย
น้อง
งำ งำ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  โอ้ยต้องไปหาอาหารหลังไม้ด้วย เล่นนอกรอบ ต้องเล่นนอกรอบอะไรอย่างนี้ แล้วยัง กินยังไงก็ไม่อิ่มมันหิวเรื่อยๆเราจะอยู่กับที่รอมันหิวอย่างนี้แหละ มันหิวเลือดตลอดเนี่ยก็เลยหิวเร็วอ่ะ เลือดเต็มแล้วไม่มีปัญหา มันเป็นบ่อเล็กอ่ะ มันตบยังไงเนี่ย ทำไมมันตบนานขนาดนี้วะ อะไรวะนานมาก โอ้ได้กางเกงมาอีกแล้ว อะไรวะตบได้กางเกงอีกแล้ว ก็ดีแล้ว อย่างน้อยก็ดีจะได้มีกางเกงสำรองหรือไม่แน่กางเกงใกล้พังก็ ช่วยได้ ทำไมไม่นานวะ โคตรนานเลย นานมาก สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ บายจ้ะ โอ้ย